Suzuki Swift เครื่องยนต์ พันสองร้อย เกียร์ออโต้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถ eco car ห้าประตูสภาพสวยมากๆเลยค่ะ แม็กลายสวย ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะผ้าสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction กล้องส่องถอย จอ Android เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี เลขไมล์แท้ สี่หมื่น กิโล ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ หกพัน บาท คนซื้อรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สภาพป้ายแดงค่ะ มือแรกเลยค่ะ ถึงจะเป็นรถ eco car แต่ด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ สภาพดี เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมด ด้วยเครื่องยนต์ พันสองร้อย ซีซี เบนซิน ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียไซนำหน้า เอส ไอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ